Good morning, everyone. Welcome back to our English with Teacher Momi. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคน Welcome to Extra and Friends 3. Today we going to learn about lessons 5 about the story, right? If you're ready, let's go. Before we go into the lessons, please open your books on page 68. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรานะคะจะมาทบทวนเรื่องเกี่ยวกับ The Story นี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาทบทวนบทเรียนที่เราเรียนเมื่อครั้งก่อนนะคะ เมื่อคาบที่แล้วเราไปดูวิดีโอกันก่อนเลยค่ะ
Oh, Tom, I can't do my homework. Can you see Extra?
No, I can't. But I can hear him. He's under the bed.
Extra, can you help me, please? Can you draw the Statue of Liberty?
I can't draw, but I can fly.
Wow! I can see the Statue of Liberty. We're on the Statue of Liberty.
I can see a park. Let's go to the park.
He can play the guitar and he can play the drum too.
Wow! She can ride that bike. Hey, Wendy, look! She can draw the Statue of Liberty.
Great! Extra, can we go now?
Yes, okay. Oh, can you see my spaceship?
โอเค เรามาอ่านในเรื่องกันนะคะว่าExtra อะไรหายไปคะเมื่อกี้ใครสังเกตบ้าง ยานอวกาศของ Extra หายไปใช่ไหมคะ เนื้อเรื่องของเขาก็จะมี เดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนเนาะเรามาอ่านกันไปพร้อมๆกันนะคะ Oh Tom, I can't do my homework. You can see Extra ใช่ไหมคะ เขาถามว่าทอม ฉันไม่สามารถทำการบ้านของวันนี้ได้เลยใช่ไหมคะ คุณเห็น Extra บ้างไหมอ่ะ ทอมบอกว่าไงคะ No but no I can't but I can hear him. He under the bed. อ่ะ ทอมบอกว่าอะไรคะ ทอมไม่เห็นแต่ว่าทอมได้ยินเสียงใช่ไหมคะ ทอมได้ยินเสียงว่า Extra อยู่ใต้เตียงนะคะเวนดี้ถามต่อ ถาม Extra ต่อนะคะ Extra can you help me please? Extra คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม Extra เวนดี้ก็พูดต่อไปว่า Can you draw the Statue of Liberty? ก็คือว่าคุณสามารถวาดรูปอะไรคะ เทพีเสรีภาพให้ฉันหน่อยได้ไหม Extra บอกว่าไง I can't draw but I can fly. ฉันไม่สามารถวาดได้นะ แต่ฉันพาพวกเธอไปดูได้นะคะ โดยการบินไปใช่ไหมคะ บินโดยอะไรเอ่ย Spaceship ก็คือยานอวกาศนะคะ Wow I can see the Statue of Liberty. อ่ะ ฉันเห็นแล้ว ฉันสามารถเห็นเทพีเสรีภาพได้แล้วนะคะWe are on the Statue of Liberty. ตอนนี้เวนดี้บอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ข้างบนอะไรคะ ข้างบนเทพีเสรีภาพแล้วอ่ะ ทอมใช้กล้องส่องทางไกลส่องใช่ไหมคะ I can see the park. เขาบอกว่าฉันเห็นสวนสาธารณะนะ Let's go to the park. ไปที่สวนสาธารณะกันเถอะพอเขามาถึงที่สวนสาธารณะใช่ไหมคะ เขาเห็นอะไรเอ่ย เขาเห็นนักดนตรีที่สามารถเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยได้นะคะ แล้วก็มีการปั่นจักรยานใช่ไหมคะ อ่ะ เขาถามว่าไงเอ่ย เขาพูดว่าไงกันบ้าง He can play the guitar and he can play the drum too. เวนดี้พูดก่อนนะคะว่าเขาเนี่ยสามารถเล่นกีตาร์แล้วก็สามารถตีกลองไปได้ด้วยนะคะ ทอมก็เลยบอกว่า Wow she can ride that bike. อ่ะ ดูสิเขาสามารถผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาสามารถปั่นจักรยานแบบนั้นได้ด้วยนะคะแล้วทอมก็มองไปรอบข้างใช่ไหมคะ ก็เจออะไรคะ เจอผู้หญิงนั่งวาดรูปอยู่ Hey Wendy look. Hey Wendy ดูนั่นสิ She can draw the Statue of Liberty. ทอมบอกว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาสามารถวาดรูปเทพีเสรีภาพได้นะ เวนดี้บอก great ดีเลยใช่ไหมคะ ดีเลย เขาก็เลยไป ไปได้รูปเทพีเสรีภาพมาแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นการบ้านของเขานั่นเอง Extra can we go now? ไปพอได้รูปเสร็จใช่ไหมคะ เขาก็ไปหา Extra อีกรอบหนึ่งก็ถาม Extra ไปบอก Extra ไปว่า Extra พวกเราไปได้กันหรือยังคะ ไปกันได้หรือยังอ่ะ Extra บอก yes okay อ่ะโอเคเลย Can you see my spaceship? ก็คือว่าคุณเห็นยานอวกาศของฉันไหมยานอวกาศของเขาได้หายไปแล้วเขาจะกลับกันยังไงนะคะอ่ะงั้นเรามาดูที่ activity books ของวันนี้กันนะคะเด็กๆ Activity books model 6 Thing I can do. Open your activity books on page 58 Lesson 5 นะคะ ในหัวข้อของเขาจะเป็น Lesson 5 ก็จะเป็นตัวบทเรียนเดียวกันกับที่เราอ่านกันเมื่อกี้นะคะ เขาบอกว่า about the story, right? Go to student book page 68 to 69 เนื้อเรื่องในนี้นะคะจะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ 68 และ 69 ที่เราทบทวนกันเมื่อกี้นะคะอ่ะข้อที่ 9 นี่เขาบอกว่า read and write name ก็คือ อ่านและก็เขียนชื่อไปนะคะว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยว teacher จะพาทำนะคะ I can draw but I can fly คำนี้ใครเป็นคนพูดคะ Extra ใช่ไหมคะ Extra เป็นคนพูดเลยว่าเขาเนี่ยไม่สามารถ I can't draw but I can fly ฉันไม่สามารถวาดได้นะ แต่ฉันสามารถบินได้นะคะ พาเธอบินไปดูได้นะคะอ่ะข้อที่ 2 I can see the Statue of Liberty ตัวนี้ใครพูดเอ่ยตัวนี้มี show text นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะดู เขาบอกว่าไงนะคะเด็กๆ ข้อที่ 2 เมื่อกี้ I can see the Statue of Liberty คุ้นๆไหมเอ่ยว่าใครเป็นคนพูด เราก็มาดูนะคะ เราก็มาดู story ของเรา เขาบอกว่า I can see the statue, right? นี่ไง teacher เจอแล้วนะคะ one two three four นะคะ Picture four เขาบอก wow I can see the Statue of Liberty เป็นผู้หญิงพูด ผู้หญิงชื่ออะไรคะ Wen อะไรนะคะ Wendy right เราก็เอาชื่อมาเติมนะคะ Number three, I can't do my homework. I can't do my homework. ฉันไม่สามารถทำการบ้านได้เรื่องราวมันเกิดขึ้นจากอะไรคะ เรื่องราวมันเกิดขึ้นจากการที่เวนดี้ทำการบ้านไม่ได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อนี้ใครคะที่ไม่สามารถทำการบ้านได้คะ เวนดี้ใช่ไหมคะ อยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่รูปแรกเลยใช่ไหมคะ เขาบอกว่า Oh Tom, I can't do my homework. Can you see extra, right? ข้อนี้นะคะ ก็คือ Wendy อีกเหมือนกันนะคะเรามาดู number four, Can you see my spaceship? Can you see my spaceship? Teacher จำได้ว่านี่ teacher ย้ำเยอะมากเลยนะคะว่าExtra ถามว่าอะไรนะคะ ถามเวนดี้ว่าคุณน่ะเห็นยานอวกาศของฉันไหมใช่ไหมลูก ฉะนั้นข้อนี้มันอยู่ภาพที่เท่าไหร่เอ่ยเราก็ไล่ดูไปทีละภาพนะคะ ไล่ดูไปทีละภาพข้อรูปที่ 5 นี่ไม่น่าจะใช่นะคะ 6 7นี่ไง ทุกคนเจอหรือยัง เป็นภาพสุดท้ายนะคะ number 8 ที่ Extra ถามว่า Can you see my spaceship? Can you see my spaceship? ฉะนั้นข้อนี้แน่นอนเลย ใครคะเป็นคนพูดว่า คุณเห็นยานอวกาศของฉันไหม ต้องเป็นใครคะ Extra, right? Extra นะคะเรามาดูอันถัดไปกันนะคะข้อที่ 10 number 10 read and match read and match นะคะ ตัวนี้มี audio ให้นักเรียนฟังด้วยนะคะ มี audio ให้นักเรียนฟังด้วยตัวที่เขาจุดจุดจุดไว้นี้ก็คือประโยคที่หายไป ประโยคที่หายไปในนี้คือประโยคไหนบ้างนะคะ เรามาอ่านประโยคพร้อมกันก่อน One Extra, can we go now? Extra พวกเราอะไปกันได้หรือยังไปกันได้สามารถไปได้แล้วนะ อะไรอย่างนี้กลับบ้านได้แล้วนะ Number two, Hey Wendy, look, she can draw the Statue of Liberty. Wendy ดูสิ พวกเราอ่ะ เอ้ยเขาอ่ะ เขาคนนั้นอ่ะ สามารถวาดรูปเทพีเสรีภาพได้นะ Number three, I can see a park. Let's go to the park นะคะ โอ้ฉันอะไรคะ ฉันเห็นสวนสาธารณะแล้ว ไปที่สวนสาธารณะกัน ตัวนี้นะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือนะคะ เปิดหนังสือ หน้านี้นะคะอ้างอิงได้เลย แล้วก็จะมีคำตอบนะคะ ให้นักเรียนอยู่นะคะ ให้นักเรียนจับมาใส่ให้ถูกต้อง อ่ะข้อที่ 4 number 4 He can play the guitar and he can play the drum too. เขาสามารถเล่นกีตาร์และเขาก็สามารถตีกลองไปด้วยได้นะคะอ่ะเสร็จแล้วเรามาจับประโยคแต่งกันนะคะจับประโยคมาใส่คำตอบให้ถูกต้องกันนะคะ match นั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูภาพแรก
We're on the Statue of Liberty.
I can see a park. Let's go to the park.
ข้อ A เขาบอกว่า I can see a park. Let's go to the park. ฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ number 3 เอาเลข 3 นะคะ มาใส่ในกรอบให้ถูกต้องเลยนะคะอ่ะเรามาดูข้อ B กัน ข้อ B เนี่ย เขาบอกว่า she can ride that bike ตัวนี้นะคะง่ายๆนะคะ
He can play the guitar and he can play the drum too.
Wow! She can ride that bike.
She can ride that bike. เขาบอกว่าไงเอ่ย He can play the guitar and he can play the drum too, right? ตัวนี้เป็นข้อ 4 นะคะ ส่วน C and D นะคะ ให้นักเรียนนะคะนำคำตอบมาตอบเองนะคะ ให้ถูกต้อง วันนี้ teacher ก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 58 นะคะ ให้ถูกต้องส่วนมากก็พาทำไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเราก็ไปตอบเองนะคะ ข้อ C แล้วก็ข้อ D ของข้อที่ 10 นะคะ read and match อ่ะ วันนี้นะคะ that's all for today. See you again next time ค่ะอย่าลืมทำการบ้านส่งด้วยนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย.